ทำอะไรอยู่คะ
ตำส้มตำอยู่ค่ะ
โอเค น่าจะกินได้แล้วนะคะ ลองชิมดูสิอร่อยไหมคะ ต้องชิมกับอันเล็กชงเล็กๆดิ ชิมกับทัพพีนะยังไงล่ะ อ่า เป็นยังไงแซ่บไหม เป็นยังไงไหนแม่ลองชิมดิ อืมใช้ได้แล้วหนูต้องกินอย่างนี้แหละ หนูกินเผ็ดมากไม่ได้เค็มมากไม่ได้ลูก อืมตัดใส่จัง แทลอง โรตีมาลอนละ โอ้ยหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะ ฮะ หน้าตาส้มตำน่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้หน้าตาสวยแล้วนะคะ เพราะอะไรคะ บอดี้ เพราะอะไรทำไมถึงหน้าตาสวย กินเพื่อสุขภาพไง กินอาหารเพื่อสุขภาพไงบอดี้ อ่า นี่ค่ะของปิงปิงค่ะ ส้มตำปิงปิงค่ะ พอแล้วใช่นะอันนั้นมาม่าจะตั้งของมาม่าเอง นี่หนูตั้งเสร็จแล้วอ่า ไหนช่วยหน่อยสิ อ่ะ ขึ้น